สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะว่าเราจะนำไปปรับใช้กับสถานการณ์รักสามเศร้าจริงๆที่เกิดขึ้นของเราได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่านี่คือเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ก็ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนา เอาละ มาดูกันว่าณตอนนี้นะคะ สถานการณ์รักสามเศร้าชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะคะ น่าจะอยู่ในช่วงหยุดนิ่งเนาะ เดี๋ยวเปิด สำหรับชาวราศีเมษนะคะ สถานการณ์ตอนนี้มองว่านิ่งนะ ไพ่ <coughs> ที่บ่งบอกถึง รักซ้อนคุยซ้อนคบซ้อนสถานการณ์รักสามเศร้าก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ที่ผ่านมาเนาะพอเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมานะก็วุ่นวายกันในระดับหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เป็นช่วงนิ่ง เป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองนะคะ คุณเองคุณก็กำลังใคร่ครวญ คนกลางเองนะคะ เขาก็กำลังพยายามที่จะตัดสินใจ พยายามที่จะ หาทางตัดสินใจว่าจะเลือกใคร จะทำยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณเองตอนนี้คุณรอดูสถานการณ์นะ เราคาดเดายังไม่ได้นะคะ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่คุณเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉัน คือมันยังทำอะไรไม่ได้อะค่ะ <coughs> จะให้คุณออกจากตรงนี้คุณก็ยังออกไม่ได้ เรายังไม่ได้เข้มแข็งมากพอ เราไม่ได้มีพลังกายพลังใจที่มากพอ เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่ทำได้คืออดทนอยู่ตรงนี้ไปก่อน ซึ่งก็ถูกต้องละนะคะ อดทนอยู่ตรงนี้ไปก่อน พยายามยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น พยายามปรับตัว พยายามคิดว่าโอเคละ ยังไงเราก็ต้องรอพูดรอคุยรอเพื่อที่จะแบบว่าช่วยกันสะสางปัญหานะ รอความชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ คือคนกลางเราก็ต้องรอให้เขาตัดสินใจก่อนนะคะสำหรับคนกลางนะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ มันต้องมีการพูดคุย เราก็เชื่อเช่นนั้นนะคะเขาเองเขาก็เชื่อเช่นนั้น เช่นเดียวกันว่าคุณสองคนยังไงก็ต้องพูดคุยกันก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเด็ดขาดลงไปนะคะคือจริงๆในส่วนของสถานการณ์รักสามเศร้ามันก็มีอยู่แค่3ทาง ทางแรกนะคะ ออกจากตรงนั้นมานะสำหรับชาวราศีเมษทางที่2นะคะ อดทนอยู่ต่อไป นะ ทางที่3ก็รอจนกว่าคนกลางเขาจะเลือกเรา <laughs> นะ <coughs> ซึ่งทั้ง3ทางนี้ต้องบอกว่าคาดเดาได้ยากมากนะคะ ส่วนใหญ่เจอแบบคาราคาซังนะ บางท่านก็เป็นไม่กี่เดือน บางท่านก็เป็นปีนะคะ ไม่จบสักทีเนาะ มาดูค่ะในส่วนของชาวราศีเมษตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอมองว่าคุณแยกตัวออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้แยกตัวออกมาละนะ อยู่ห่างๆ <laughs> อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้พยายามที่จะผลักดันอะไรก็ตามแต่ในสถานการณ์นี้ยังรู้สึกดีกับเขาไหมยังรู้สึกดี <coughs> แต่ว่าคุณอยากที่จะปล่อยให้มันไปแบบนี้เรื่อยๆแม่หมอมองว่าคุณมองถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยแหละ เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อยากจะไปต่อกับคนนี้ไหมก็อยากนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไปไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้คุณพยายามที่จะมองว่าโอเคละ ถ้าไปต่อได้ก็อยากจะไปต่อแต่ถ้าไปต่อไม่ได้ตอนนี้คุณเริ่มมองถึงการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าละ นะยังรักเขาอยู่ไหมมันก็ยังรักแหละแต่ว่าตอนนี้เรารู้ถึงความไม่แน่นอนไงเรารู้ถึงความไม่แน่นอนนะกังวลใจในระดับหนึ่งนะกังวลใจในระดับหนึ่งแต่ก็พยายามที่จะ <coughs> ตอนนี้กำลังคิดกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีถามว่าคุณมีคำตอบให้ตัวเองหรือยังยังไม่มีนะคะมันก็ยังมีอาการแบบสองจิตสองใจนะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้เราเหมือนกับว่า <coughs> ขออภัยค่ะ คือในเมื่อเรายังตัดสินใจไม่ได้ยังตัดคนคนนี้ไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำเฉยๆไปแบบนี้ก่อนดีกว่านะคะทำเฉยๆไป เผื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นบางทีลางสังหรณ์ของคุณอาจจะบอกคุณว่า รอต่อไปอีกสักหน่อยมันคงจะดีขึ้นนะคะเอามาดูในฝั่งของแฟนคุณบ้าง แฟนคุณนะคะต้องบอกว่ามันมี7ถ้วยขึ้นมาและ7ถ้วยบ่งบอกถึงคนที่รู้ว่าตัวเองต้องเลือกแต่ไม่อยากเลือกนะมันเป็นอารมณ์แบบรักพี่เสียดายน้องนะคะ รักพี่เสียดายน้อง เราก็ดีเขาก็ชอบเรานะมือที่3ก็ดีเขาก็ชอบมือที่3นะคะ สองไม้บ่งบอกถึงการพยายามจะตัดสินใจพยายามจะเลือกนะคะแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ไม่ได้มีความกระตือรือร้นมากเท่าไหร่สำหรับแฟนคุณแม่หมอมองว่าเขา <coughs> ก็รักคุณนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> มันก็รักคนอื่นด้วยมันสำคัญตรงเนี้ยนะคะ ตอนนี้ในใจเขามีทั้งคุณ มีทั้งมือที่3พยายามจะจัดการพยายามจะแก้ไขปัญหาพยายามเลือกพยายามตัดสินใจเขาพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลเข้ามาในการตัดสินใจในการเลือกว่าใครกันแน่คือคนที่ใช่เขาจะเลือกใครดีแต่ว่า <coughs> ยังไม่สามารถที่จะ เลือกได้นะคะตอนนี้เขาต้องการเวลา คุณอาจจะต้องรอนานหน่อยนะด้วยหน้าไพ่ของเขามันไม่ได้บ่งบอกถึงความกระตือรือร้นหน้าไพ่แต่ละใบบ่งบอกถึงการที่เขาต้องใช้เวลาพิจารณาค่อนข้างนาน <laughs> เพราะฉะนั้นในส่วนชาวราศีเมษอาจจะต้องคิดให้ดีนะคะว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพฤศจิกายนมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มาดูกัน <coughs> พฤศจิกายนนะคะ 10ไม้มาเป็นใบแรกเลยอะ ลุ้นๆค่ะ อัศวินดาบนะคะ The Lovers The Sun The Devil คือจริงๆแล้วมันยังอีลุงตุงนางอยู่นะคะ พฤศจิกายนมาทั้ง The Lovers มาทั้ง The Devil ไพ่2ใบนี้บ่งบอกถึงรักสามเศร้า บ่งบอกถึง สภาวะที่คนกลางไม่สามารถตัดสินใจได้ เขาจะเลือกเรา เขาก็ไม่อยากจะทิ้งมือที่3จะเลือกมือที่3ก็ไม่ได้อยากจะทิ้งเรา เพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาแม่หมอมองว่ายังไม่มีความคืบหน้า แต่นี้มันมี The Sun The Sun แม่หมอมองว่ามันคือความชัดเจน มันคือการเคลียร์ปัญหา มันคือการสะสางปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง มีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าด้วยความที่พอมันมี The Lover มี The Devil ขึ้นมาด้วยมันก็จะช้า เพราะว่ามันคนที่จะต้องตัดสินใจก็ยังไม่ตัดสินใจ แล้วคุณเองนะคะ คุณก็ต้องพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวคุณเอง คุณยังรู้สึกดีกับเขา แต่ว่าคุณก็อยากให้มันจบ อยากให้มัน ผ่านไป อยากให้มันชัดเจนสักทีว่าเขาจะเลือกใครจะเอายังไงนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ ต้องใช้เวลาใช่นะคะ ต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะทำอะไรมากไม่ได้นอกจากปล่อยไปแบบนี้ก่อนนะคะ บางทีอาจจะต้อง เพื่อให้เร่งเวลาให้เร็วขึ้น อาจจะต้องกดดันเขานิดนึงนะคะ กดดันคือจริงๆแล้วเนี่ย พอมันมีไพ่ราชาขึ้นมาเนี่ย ราชาไม้แม่หมอมองว่าการที่เราอยากจะได้คำตอบอะไรสักอย่าง หรืออยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเราอยากได้ผลลัพธ์อะไรมันต้องทำอะค่ะ มันต้องทำ มันต้องกระตือรือร้น มันต้องใช้ความพยายามในการที่จะให้ได้คำตอบมานะ แต่ต้องระมัดระวังว่าอย่าให้มันเป็นในลักษณะเหมือนกับ ไปทะเลาะซ้ำนะคะ อย่าให้ไปทะเลาะซ้ำ มันมีโอกาสที่แบบว่า จะทะเลาะเบาะแว้งกันซ้ำด้วยนะคะ เพราะว่าคือจริงๆคนกลางเขาก็ยังไม่แน่ใจอ่ะ เขาก็ยังไม่เลือก นะคะ คือบางทีการที่เราเวลาเราพูดเราคุยกับแฟนเราเนี่ย ถ้าเราใส่อารมณ์มากเกินไปนะคะ โอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้ง โอกาสที่เขาจะมองว่า เราไม่โอเคสำหรับเขามันก็มี แต่ถ้าใครคิดว่าฉันไม่สน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าช่วงพฤศจิกายนนะคะ อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนเราอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนก็ได้ ถ้าเราพยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการตัดสินใจนะคะ แม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำให้ชาวราศีเมษ 1 ดาบนะคะ เด็กถ้วย 8 เหรียญ <coughs> เด็กไม้นะคะ แล้วก็ 6 ดาบนะ คือจริงๆแล้วอ่ะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ คุณจะเจอสถานการณ์นี้คาราคาซังไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ว่าการที่เราอยู่ตรงนี้เพื่อรอจะพูดคุย รอการสื่อสาร รอการติดต่อของเขานะคะ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่ง นะเพราะว่าความรู้สึกเราก็ยังดีกับเขาอยู่เนาะเราก็เป็นคนมีความมั่นคง ทีนี้ หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด แต่ว่าคุณจะตัดสินใจที่เด็ดขาดได้มันจะเด็ดขาดได้ยังไงนะคะถ้าสมมติรอต่อไปเรื่อยๆดีกว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่เด็ดขาดการตัดสินใจที่เด็ดขาดคือ1เธอต้องเลือกถ้าเธอไม่เลือกฉันจะไปเนี่ยนี่คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ2มันเหมือนกับอาจจะเป็นการยื่นคำขาดหรือการที่แบบว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ซึ่งถ้าเราต้องการคำตอบเราก็ต้องผลักดันให้เกิด การ ตัดสินใจขึ้นมาหรือเราจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองคือการแก้ไขปัญหารักสามเศร้าถ้ามันไม่ได้เกิดจากเราก็มีแต่จบเนาะ ซึ่งก็ยากอยู่เอาเป็นว่า ปล่อยไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะคะรอจนกว่าจะได้ติดต่อนะได้ติดต่อได้พูดคุยกันเพราะว่า มันจะทำให้เราแบบตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจให้เด็ดขาดโดยที่ยังไม่ได้พูดคุยนะคะเดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยหนึ่งมันก็ยังไม่แน่นอนหรอกนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องนำมาคิดด้วยคือระหว่างคุณสองคนนะคะมันมีเรื่องดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นมันอยู่ในความทรงจำความทรงจำดีๆความรู้สึกดีๆของคุณสองคนมันยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนำสิ่งนี้มาประกอบด้วยนะคะคุณอาจบางท่านจะรู้สึกว่าก็ยื้อเวลาไปอีกสักหน่อยนะคะเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการตัดสินใจให้เด็ดขาดแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราเราอาจสามารถที่ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัวเราเช่นอย่างยื่นคำขาดอย่างที่แม่หมอบอกนะคะถ้าเธอไม่เลือกฉันจะไปแล้วนะแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะด้วยหน้าไพ่เหมือนกับว่าเรารอต่อไปอีกสักหน่อยดีไหมนะคะก็ยังเสียดายอยู่เนาะเสียดายสิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะก็เข้ากันได้ดีในระดับหนึ่งแหละนะก็รักกันอยู่นะก็ลองประคับประคองไปอีกสักหน่อยอดทนรออีกสักหน่อยนะคะอยู่ท่ามกลางปัญหานี่แหละนะคะเดี๋ยวรอถ้าได้พูดได้คุยกันได้เห็นท่าทีกันและกันเราจะรู้ว่าฉันควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนะคะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะไม่ว่าเกิดขึ้นกับคนคนนี้หรือเกิดขึ้นกับอนาคตเราข้างหน้านะคะอันนี้ก็ฝากชาวราศีเมษไว้นะคะไพ่ยังคาราคาซังแต่ว่ามันไม่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกถึงความเครียดหรือความกดดันสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูเนาะมันคงจะค่อยๆดีขึ้นแหละ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะธันวาคมเนาะค่อยมาเช็คกันอีกทีนึงถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ดีขึ้นนะคะแม่หมอให้กำลังใจทุกท่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ